สวัสดีครับทุกท่านกลับพบกับ Armored Warfare นะครับหรือสงครามยานเกราะกับผมบารอนนี่คนเดิมนะครับผมก็ช่วงนี้ค่อนข้างจะติดเกมนี้พอสมควรนะครับต้องบอกว่ากลับมาติดนะเพราะว่าผมก็เคยเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็ หยุดเล่นไปพักใหญ่ๆและสำหรับตอนนี้นะครับปัจจุบันนี้ผมได้ย้ายเซิร์ฟเวอร์นะครับเปลี่ยนมาเล่นจากเซิร์ฟเวอร์ NA ก็คือ North America มาเป็น EU นะครับก็คือยุโรปเนื่องจากเหตุผลทางด้านคนเล่นเซิร์ฟยุโรปเยอะกว่า NA มากครับ ประมาณเท่าที่เห็นตอนนี้ 3-4 เท่าเลยนะแต่ที่พูด 3-4 เท่าเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะคือเซิร์ฟ NA เนี่ยหาห้องนะครับ PVP เนี่ยถ้ารอห้องก็จะมีคนรออยู่ประมาณ 30 ไม่เกิน 40 อะไรประมาณนี้ นะครับเซิร์ฟนี้ก็จะ เยอะขึ้น 3-4 เท่าครับก็คือมี 80 ถึง 100 กว่าคนนะครับมันก็ยังหาห้องเล่นได้เรื่อยๆนะครับก็คือเรื่อยๆไม่ต้องรอนานแล้วก็แบบ PVP อ่ะคนเต็มตลอดนะครับ15 คนผมยังไม่เคยเล่นเซิร์ฟ North America แล้วคนเล่นเกินทีมละ8 คนเลยนะแต่ปัญหาก็คือ เราก็ต้องมาปั้น รถใหม่ตอนนี้ ผมอยู่ที่รถถังคันหลักผมครับ QF40 ครับผม Main Battle Tank นะครับ tier 4 สัญชาติอิตาลีนะครับคือ tier ต่อไปนะครับก็จะกลายเป็นนี่ฮะ Leopard 1A5 นะครับ tier 5 ก็จะเท่ากับที่ผมมีในตอนเซิร์ฟที่แล้วแล้วไปเล่นกันเลยฮะในสนามรบกับ QF40 ครับผมตาแรกเลย โอเคครับมาเริ่มกันเลยกับ QF40 นะครับ Main Battle Tank tier 4 คันนี้ครับผมลืมบอกไปนะครับเหตุผลอีกข้อหนึ่งนะที่ผมย้ายมาเล่นเซิร์ฟ EU นะครับก็คือ ping ครับลองสังเกตที่มุมขวาบนนะครับจะเห็นว่า ping ตอนนี้แค่200 กลางๆนะครับ250เซิร์ฟ NA เนี่ย ping 300 กว่านะครับ ถ้าไม่เชื่อลองไปดูใน part ที่แล้วได้นะครับ part ที่ 3 คลิปนั้นนะผมอยู่เซิร์ฟ NA นะครับเดี๋ยวจมน้ำ โอเคไม่เป็นไรก็สำหรับ Main Battle Tank คันนี้นะครับถ้าจะให้เปรียบเทียบก็คงเป็นรถที่มี Mobility มากกว่า Main Battle Tank tier เดียวกันในชาติอื่นๆนิดหน่อยเฮ้ย ตรงนี้มันยังไง โอเคเข้าไปแล้ว นะครับก็คือเร็วกว่าหมุนป้อมเร็วกว่าอะไรพวกนี้นะมากกว่า Main Battle Tank tier 4ประเทศอื่นๆนิดหน่อยนะครับนิดหน่อย แต่เกราะนี้ก็ต้องบางบางมากแบบยิงยังไงก็แทบจะเข้าอ่ะถ้าไม่ยิงหัวนะครับ โอ้โหจุดนี้ปะทะกันนัวเลยครับ ยังไงดีวะเนี่ยเข้าไปเลยดีไหมเฮ้ยนี่มันวง cap ด่านนี้เป็น cap ตรงกลางเหรอเนี่ยไม่ได้สังเกตเลย อุ๊ยโดน spot ด้วย โอ้ spot อีกแล้วไม่นะ ยังไง อุ๊ย missile เฮ้ยปกติมันต้องพูดเตือนดิ โอเคระเบิดควัน เพื่อนผมเขาใช้ระเบิดควันนะครับ ปกติเขาต้องเตือน missile เข้านะ เฮ้ยตรงนี้ยังไง ไม่ขึ้นมาเว้ยปกติพลรถจะเตือนว่า missile เข้านะครับ แต่เมื่อกี้มันไม่เตือนเราก็เลยโดนไปเลยเนี่ยแบบเนี้ยมันเตือนอย่างเงี้ยเราก็ถอยอ้าวไม่ได้ยิงใส่เรานี่หว่า ยิงใส่คนอื่นเหรอ ไปดีกว่าแถวนี้น่าจะ missile arty โอนั่นมาอีกแล้ว ไม่เอาแล้วระเบิดควันแล้วเพนครับ เฮ้ยตรงนี้ยิงได้ หรือเปล่าไม่ได้เฮ้ยคันนี้ก็ได้ นี่ไงครับโดนด้วย AFV ฮะ คันนี้ล่ะ ข้างหน้าแต่ก็ต้องลองเข้าด้วยอุ้ย missile หลบไม่ทันแล้วครับเราต้องตั้งป้อมยิงนะก็เลยขยับรถไม่ได้นะครับโดนไป ตรงนี้นี่ครับโอ้โห เห็นไหมเมื่อกี้กระสุนพุ่งลงชัดๆเลยอะพุ่งแบบมุดลงเลยอะโดนล้อเฉยเฮ้ย นี่ ยิงไม่ทันครับ เซ็ง เฮ้ยคันเดิมครับออกมา นี่ไงขอบใจ ขอบใจที่ให้แก้ตัว มีอีกไหมมีอีกไหม ผมว่าไม่น่ามีแล้วไปฮะเดินหน้าต่อศึกทีมเรากำลังได้เปรียบนะครับช่วงนี้ นั่น แสดงไปหน่อยไม่โดนนะครับเขายิงโดนเข้าไม่เข้า missile มาอีกแล้วเต็มหน้าเลยวิเชียวครับนัดที่2ศัตรูเหลือ3คันนะตอนนี้นั่นข้างหน้า ไม่ได้ฮะ สปอตไม่เป็นไรครับ คันนี้ก็ได้อุ้ยมีให้เลือก2คันเว้ย มีใครใช้ระเบิดควันเฮ้ยได้นะเนี่ยตรงนี้ นี่ครับ โอ้ได้ลาดด้วย อีกคันหนึ่งเมื่อกี้เห็นแวบๆนั่นไง นั่นไงอย่าพึ่งรอก่อนอย่าพึ่งตาย อุ้ยจะรอดไหมนะไม่รอดครับ โอเคเหลือ SPG คันเดียวนะครับ เพื่อนบอกว่าอยู่ตรงนั้น ผมว่าคงไม่ทันแล้วล่ะเราวิ่งช้านะครับน่าจะเสร็จไอ้พวกรถถัง AFB หรือไม่ก็ไลท์แทงไปอ่ะ นั่นไง น่าจะเสร็จนะ โอเคครับผม GG ฮะเจอกันตาหน้าครับผม มาครับผมกับ QFC 10 นะครับในด่านทะเลทราย ด่านนี้มีเมืองด้วยนะอยู่ทางขวาของแมปแต่ผมไม่ไปฮะผมไปทางซ้ายดีกว่าตรงนี้ฮะ อุ๊ย โอ้โหถังน้ำมันเลยวะเนี่ย ไม่ได้ดูเลย เป็นของจริงรถไหม้แล้วเนี่ย โอ้โหโดนรัวๆครับโอ้โห หายครับผม แหมรถถังปืนกลนี่มัน เกรียนจริงๆอะไอ้พวกรถถังปืนกลนี่มียันเทียสูงๆเลยนะครับรถสมัยใหม่ก็ต้องยอมรับว่า กระสุนเจาะเกราะดีมาก ถ้าเราออกไปตรงนี้ คนจะยิงเราไหมวะ ไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวค่อยๆไปแล้วกันครับ เฮ้ย ไม่ใช่ ผมว่าน่าจะไม่มีนะ ยังไงมีไหมอุ๊ยโดนสปอตครับยังไง มีใครไหมอุ๊ยมาแล้วครับ ไม่เข้าครับปืนกล โอ้โชคดีอ่ะ อุ๊ย มีสัญลักษณ์ครับ โดนหมายหัวแล้วถ้าหมายหัวนะครับเป็นความสามารถพิเศษของรถ AFV นะครับเดี๋ยวตรงนี้ ก่อนอื่นตรงนี้เลย ยิงได้ด้วย ลาก่อยครับเอ้าตายก่อนครับผม รถแต่ละคันก็จะมีความสามารถพิเศษแตกต่างกันไปนะครับเช่นรถผมตอนนี้ก็จะเป็น smoke grenade นะครับก็คือระเบิดควันเองกดตัว G นะครับเพื่อใช้ มันก็จะปล่อยระเบิดควันออกมาเฮ้ยตรงนี้ล่ะ ก่อนอื่นตรงนี้ก่อน มาเปล่าไม่มาครับนึกว่าเขาจะออกมา ระเบิดควันก็จะมีความสามารถพิเศษคือทำให้ศัตรูล็อกเป้าไม่ได้นะครับมองไม่เห็นตัวเราเลยเดี๋ยวถ้าเราขึ้นไปยิงตรงนี้นะ น่าจะได้ใช่ไหมโอเคฮะมา นี่ไงเต็มหัวหันข้างด้วยโดนเข้าไปครับถ้าหันหน้ามาอาจจะโดนสวนแล้วก็อาจจะยิงไม่เข้า ตรงนั้นมีโดนหมายหัวอยู่ครับ เรายิงไม่ได้นะครับ อุ้ยตรงนี้โหอยู่บนเนินอย่างนี้เสร็จครับผมโดนด้วยหายครับโอเค ได้ Widowmaker ด้วยโอ้โห เต็มหน้าเต็มหน้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาหลบไปละ เราก็ออกไปฮะคันนี้ครับหายครับ ติดหินติดหินลงจากเนิน ขอหลบแป๊บ มันจะโดนลุมยิงละ เราน่าจะดันไปเลยฮะ เก็บไอ้คันนี้ก่อน เมื่อกี้นายยิงเราเราจะไปฆ่านายลุมนายนี่แหละ พาพวกมาเยอะเว้ยคราวนี้ยังไง จะรอดให้เรายิงไหมโอ้โหเลือดหายอย่างไวครับไม่น่ารอดแล้วมั้งเอาคันนี้ดีกว่า ฟุ๊บ แม่นนะ เป้าตรงนะแต่ว่าเขาหลบได้โอ้โหโดนสวนครับ โอ้โหนายนี่ แม่นเหมือนกันนะเพื่อน เดี๋ยวโดนฮะเดี๋ยวโดนบอกเลย แก้แค้นแน่นอน อุ้ย <laughs> เห็นไหมเมื่อกี้เพื่อนเราโดดลงมาจากเหวดีนะรถไม่ระเบิดเป็นหัวแทงหัวตายแล้วนั่นน่ะ SPG ครับข้างหน้าเฮ้ยยิงได้ด้วย อย่างนี้ก็เสร็จครับ ไม่ตายเว้ย นัดหนึ่งน่าจะ อ๋อเขาหลบไปแล้วเอาคันนี้แทนก็ได้ คันนี้ฮะคันที่ยิงเราเมื่อกี้ ไม่รอดครับโอ้ยล้อ กระสุนมุดอีกแล้วอ่ะมุด คุณจะตายก็ไม่ตาย นี่ไงโอ้โหโอเค ยังได้ยิงอยู่ SPG ตรงนั้นน่าจะยิงไม่ได้แล้วล่ะเขาหลบไปละ ตรงนี้ล่ะไม่มี SPG เฮ้ย นี่ฮะ นี่ครับ รถอะไรเนี่ยเล็กๆน่ารักตายอุ้ยไม่ตายไม่โดน โหวืดระยะศูนย์ ลองยิงเสร็จครับยังได้อยู่ยังได้อยู่ <laughs> เมื่อกี้มันไม่โดนได้ไงวะ คือยิงใกล้มากแล้วแบบ ผมก็ทำตามที่ตำราเรียนเขาสอนแล้วยิงดักยิงอะไรเงี้ยมันควรจะโดนดิ โอเคเหลืออีก3คันนะครับตอนนี้เราฆ่าไป4นะถ้าฆ่าอีกคันนึงได้เหรียญนะครับเหรียญ S Tanker นะครับอุ๊ยจมน้ำอีกแล้วไม่เป็นไร ทันอยู่ขึ้นทัน เหรียญ S Tanker เนี่ยจะคล้ายๆกับเหรียญ Top Gun ของ World of Tank แต่ว่า มันจะต่างกันที่เราฆ่า4คันก็พอนะครับจัดการ4คันพอแต่ World of Tank เนี่ยต้องจัดการ6คันนะครับขึ้นไปเอ้ย5คันไม่ใช่4คันนะครับต้องฆ่า5คัน ซึ่งมันก็ทำไม่ยากนะแต่ผมไม่รู้จะทันหรือเปล่าเหลือคันเดียวแล้วเนี่ยอะไรวะ เฮ้ยแต่เขาเลือดเต็มฮะ จะไปทันไหมเนี่ย ทันไหมทันไหม โดนละโดนละ เพื่อนเราเข้าไปลุมโอเคเพื่อนตายฮะรู้สึกดีใจ <laughs> ดีใจที่เพื่อนตาย ขอครึ่งหลอดแล้วขอ ข้อสุดท้าย ขอเธอโอ้โหไม่ได้ น่าจะยิงตอนเราเห็นมันเมื่อกี้โอ้โหผมไม่นึกว่าเขาจะตายเร็ว เซ็งอ่ะเจอกันตาหน้าครับผม มาต่อกันเลยครับผมกับ Starship นะครับเราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะเล่น QF40 มาหลายตาแล้วนะครับเดี๋ยวผู้ชมจะเบื่อนะครับเล่นแต่คันเดิม ลองเปลี่ยนบ้างฮะ tier 4เหมือนกันนะครับเป็น Main Battle Tank แต่คันนี้เป็นของอเมริกานะครับผม ที่ได้ชื่อว่า Starship หรือยานอวกาศเนี่ยมันเป็นเพราะหน้าตามันครับเป็นรถถังที่หน้าตาแปลกประหลาดมากนะครับ จุดเด่นของเจ้า Starship เลยก็คือ ปืนฮะแรงมากนะครับ แรงและเจาะเกราะดีด้วยนะ ถ้าคนเล่น World of Tank อย่างผมเนี่ย มันจะคุ้นเคยกับปืนที่ถ้าแรงมันต้องเจาะไม่เยอะ เว้นแต่พวก TD tier สูงๆอ่ะที่มันทั้งแรงทั้งเจาะเยอะนะครับ เนี่ยดูขนาดความยาวของปืนนะครับ สั้นมากนะครับ ปืนพวกนี้ถ้าคนเล่น World of Tank จะเข้าใจว่ามันควรจะเจาะน้อยใช่ไหมเจาะน้อยแล้วแต่ได้ความแรงนะครับ แต่เจาะไม่ค่อยเข้า แต่คันนี้ฮะทั้งเจาะเข้าทั้งแรงด้วยนะครับ แต่ข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็คือมันอืดครับ ความเร็วต่ำนะครับ หมุนอัตราการหมุนลด เดี๋ยวนะ วิดีโอ spot แป๊บแป๊บถอยก่อน อัตราการหมุนรถหมุนป้อม ช้านะครับ reload ช้า นี่แหละข้อเสียนะครับ reload 10 กว่าวินะครับยังกับรถถังสมัยสงครามโลกเลยอะ โหลดประมาณเนี้ย มี missile ด้วยนะลืมบอก missile นะครับ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย คันนี้ครับ โอ้ กระสุนมันลอยช้าข้อเสียพวกกระสุนใหญ่ๆเนี่ย เดี๋ยวผมลองใช้ missile ให้ดูครับ แต่ต้องบอกว่า missile คันนี้ใช้ค่อนข้างยาก อุ๊ย ข้างหน้าเรายังไง ได้หรือเปล่า อุ๊ยโดน spot ถอยฮะ ผมว่าไม่จุดนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะ มันค่อนข้างจะเปิดโล่งนะครับ แล้วรถเรานี่คันบักเอฟเลย แต่ด่านนี้มันไม่มี SPG ไง ตรงนั้น โอ้โดน spot อีกแล้ว เฮ้ย สวยแล้ว อุ้ย โอ้โห เต็มหน้าครับ เพื่อนผมขึ้นไปละ missile ก็มา นั่น ครึ่งหลอด ตายไหม คันนี้ได้หรือเปล่า ไม่ได้ โห เป็นไงล่ะเพื่อน นี่แหละทำไมเราถึงไม่ขึ้นไป <laughs> เกือบตาย missile จะได้ใช้ไหมเนี่ย อุ้ยปล่อยแกะ ผมว่าผม เปลี่ยนลายดีกว่าฮะ ลายนี้ไม่น่ารุ่งครับ แล้วก็ missile เนี่ยยังไม่ใช้แล้วกันครับ ผมขอเปลี่ยนเป็น HEAT ก่อนแล้วกัน กระสุนหลักของคันนี้คือ HEAT นะครับ ไม่ใช่ AP คือต้องบอกว่าถ้าสู้ระยะกลางระยะใกล้แนะนำใช้ HEAT ดีกว่าครับ missile ไม่ควรใช้ระยะใกล้อ่ะมันพลาดง่ายมากๆนะครับ เนื่องจากความเร็วของกระสุนมันช้า ถ้าเจอพวกรถเร็วๆเขาหลบแบบวิ่งหลบแบบง่ายๆเลยอ่ะ มันจะใช้ได้ดีกับไอ้พวก รถแบบอืดๆนะครับ หรือรถที่เขาไม่ได้ระวังตัวเขานะยืนอยู่นิ่งๆอ่ะนั่นแหละใช้ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจออ่ะ นานๆทีนะครับ จะได้ยิง missile โดนสักทีนะ อุ้ยโดน spot สวยแล้วรอดไหมโอ้โหเต็มครับ โอ้โหยังมียิงแถมอีกไอ้บ้าเฮ้ยนี่ มองหน้าเอาไปกินครับ400กว่าครับผมบอกแล้ว damage มันแรง ปกติถ้า tier 4เนี่ยส่วนใหญ่ damage จะอยู่ที่300กว่าๆนะครับ เฮ้ยอีกแล้วเหรอ อย่าเพื่อนขอก่อนขอก่อนยังไงฮะ570ครับเกือบ600อ่ะ ถ้ายิง missile แรงกว่านี้อีกนะ แต่ว่าอุ๊ย ล้อครับล้อไม่เป็นไร นี่ไง ตายแล้ว จะบอกว่า missile มันแรงกว่านี้นะครับแต่ยิงโดนยากนะครับ เอาละเอาละโหลดแป๊บครับอุ๊ยมาอีกแล้ว Starship ด้วยอย่าพึ่ง โอเคโอเค โอ้โห เรายิงได้ก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงไหมมีอีกไหม นี่ไง ยังเรายังโหลดไม่เสร็จยังไงไม่ยิงฮะเขาไม่ยิง โอเคเพื่อนผมมาจากไหนไม่รู้มาเก็บไปได้ โว้ ช็อตเมื่อกี้ ตกใจมาก ไม่ผมไม่ได้ยิงก่อนด้วยนะเขาเมื่อกี้เขายิงก่อนนะครับแต่มันโดน บ้านนะครับ เฮ้ยข้างหลังโอเคไม่น่าจะอยู่ลายเดียวกันนะ ไม่โอเค ไปทางนี้กับเพื่อนดีไหมโอ้โหผมว่าไม่ดีกว่านะไปทางนี้ดีกว่า พูดถึงช็อต Starship เมื่อกี้นะครับคือเขายิงก่อนแต่ Starship ครับปืนมันเป็นปืนยักษ์อ่ะมันต้องใช้เวลาเล็งนานนะครับ คือเขาใช้เวลาเล็งน้อยไป มันก็เลยไปโดนกำแพงบ้านนะครับ โห เฮ้ยโอ้โหโดนยิงดักเลยเว้ยเขารู้นี่หว่าว่าเรามา โอ้ไม่เป็นไรฮะเรา จริงๆเราสมควรตายตั้งแต่เจอ Starship เมื่อกี้แล้วอะถือว่าโชคดีฮะโชคดี ขอเก็บอีกสักคันก่อนแล้วกัน ยังไงยังไง อุ้ยคันนี้ฮะพอดีเลยเลือดน้อยมากเราแทงได้นัดหนึ่งฮะ เฮ้ยคันนี้ก็ได้ครับเชอรี่แดงไปตาย ไม่ตายข้างหลังก็มาตายครับ <laughs> เจอดักอย่างนี้เราตายแน่นอน โอเคครับถือว่าโอเคอยู่ จริงๆเราไม่ควรรอดมานานขนาดนี้อะ <laughs> เจอกันตาหน้าครับผม มาฮะต่อกับ Starship อีกสักตาแล้วกันนะครับมันคันไม้คันมืออยากเล่นต่อนะครับด่านทะเลทรายด้วยด่านนี้ ทะเลทรายเขาเกมนี้เขาดูสมจริงดีนะ เพื่อนผมบอกไปทางนู้น ไม่น่าจะใช่หน้าที่เรานะครับที่ต้องไปทางนั้นผมว่าผมเข้าเมืองดีกว่า มี SPG คันหนึ่งนะครับ M109 แต่บอกตรงเกมนี้ผมไม่กลัว SPG ไม่เกลียดด้วย คืองั้นๆอ่ะเฉยๆนะครับ ที่ผมกลัวคือไอ้พวกรถถัง สายก่อกวนไอ้พวกยิง missile อ่ะไอ้พวกรถถังที่ความเร็วอ่ะส่วนใหญ่ที่มียิง missile ได้น่าเป็น AFV Light tank ไม่แน่ใจว่ายิง missile ได้หรือเปล่า แต่พวกทีแรกๆเนี่ยพวกยิง missile ได้ส่วนใหญ่เป็น AFV นะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยเกมนี้ผมไม่เกลียดครับ SPG เฮ้ยตรงนี้ยิงได้โอ้โห มุมน้อยมากเอาลองฮะ เฮ้ยโดนด้วยเหรอ คือมุมมันโคตรน้อยอะ ลองใช้ missile ดูครับ เมื่อกี้ไม่น่าเชื่อว่าจะโดนนะ มุมมันเล็กสุดๆปืนแม่นมากอะ เฮ้ยคันนี้ฮะ missile ยิงไปแล้วครับ เนี่ยฮะระยะใกล้มันไม่โดนครับ missile มันช้าครับ ผมพยายาม เล็งแล้วนะ คือ missile อ่ะเวลาใช้เราต้องเล็งที่ศัตรูครับยิงไปแล้วเราต้อง อย่าละสายตาจากศัตรูอ่ะคันนี้ ยังไงเฮ้ยยังเป็น missile อยู่เหรอ ผมว่าผมเปลี่ยนแล้วนะนี่ไง นี่ฮะโอ้โหโดนไป500ครับ โอเคเปลี่ยนเป็น HEAT ครับ นี่ฮะมันต้องเจอกับรถที่จอดนิ่งๆอย่างนี้ครับ เมื่อกี้ผมนึกว่าผมเปลี่ยนเป็น HEAT อ๋อ HEAT อยู่เลข2ผมเปลี่ยนกดเลข1รัวๆไง โอเคมาเดี๋ยวโดน HEAT เราบ้าง นี่ไง เข้าครับยิงเข้าอยู่ โอเคเขาก็ยิงเราได้ เพื่อนฆ่ามันไม่ตายเหลือนิดเดียว โอเคเขายิงไปแล้วฮะ โอ้ยยิงล้อก็ได้วะ ล้อพังครับแต่ว่าเขาไม่เลือดไม่ลด คือ missile มันก็ดีนะ ดีแต่ว่า ผมว่ามันดีสำหรับรถคันอื่นมากกว่านะครับรถไอ้พวก missile พุ่งเร็วๆอ่ะไม่มีเป้าคันนี้ล่ะ คันนี้เพื่อนเราน่าจะโอเคเก็บแล้วครับ เฮ้ยคันนี้ได้ฮะนี่ไงโอ้โห ไม่โดน SPG มาไม่โดนเหมือนกันครับ เฮ้ยตรงนั้นยังไง เดี๋ยวเราถอยออกไปยิงครับ โอ้โหโดนก่อนเลยครับ โอ้โหไม่โดนอ่ะ ผมเล็งเพลทหน้ามันนะแต่กระสุนมันไซส์ออกซ้ายอ่ะเหมือนจะโดนล้อมให้เรา เฮ้ยเขาไม่เล็งเราอ่ะเขาไม่เล็งเรา เขายิงไปแล้วนี่ครับโดนไปฮะ เจ็บปะน้องเจ็บเปล่ากระสุนพี่ใหญ่ บอกเลยใหญ่มากโอเค เพจล่างแม่นๆนี่ครับตายฮะ ผมไม่ค่อยห่วงนะกับการเจาะเกาะไม่ได้เพราะคันนี้มันเจาะเกาะดีจริงๆนะครับ ตรงนี้ยังไงฮะ Starship ยังไงเพื่อน ออกไปแล้วโดนยิงแน่นอนครับ อุ๊ยเขายิงมาฮะยิงอะไรวะอุ๊ย Starship ออกมาครับ ทำไมเขาถึงออกมา ออกมาก็โดนครับโอเคครับ nice combo ฮะ โอเค คือเมื่อกี้เขายิงอะไร เอ้ยเขาออกมาทำไม Starship อ้อยนาย เล็งดีๆครับนี่ไงผมไม่โดนนะต้องเล็งดีๆ โอเคฮะ เดี๋ยวขั้นสุดท้ายแล้วไม่น่าจะมีปัญหาโอเคครับวินฮะ มาครับผมมาเจอกับ T62 กันบ้างนะครับผม Main Battle Tank Tier 3จากโซเวียตครับ โอ้ยมาชนเราทำไมวะเนี่ย ก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ผมแนะนำให้เล่นกับ บอทนะครับหรือโหมด PVE มากกว่านะที่จะมาเล่น PVP แน่นอนครับเล่น PVP มันก็ต้องสนุกกว่าเพราะมันได้เล่นกับคนเนาะมันตื่นเต้นนะครับแต่ว่าบอทเนี่ยเฉลี่ยมันให้ EXP และ เงินเยอะกว่านะครับ พอเล่น PVP อ่ะเราไม่รู้ว่าเราจะชนะไหมถึงชนะเราก็อาจจะได้เงินน้อยเพราะเราไม่ได้ทำ damage อะไรเงี้ยนะครับแต่บอทเนี่ยยังไงเราก็ต้องได้ทำ damage ครับแล้วส่วนใหญ่ก็ชนะด้วยแต่ก็ยังมีส่วนน้อยๆนะที่แบบเจอทีมที่แบบเบลอเบลอ <laughs> ก็แพ้ได้นะครับผมก็แพ้เคยแพ้บอทเหมือนกันนะครับคือมันไม่ค่อยเครียดมากครับ แต่ข้อเสียคือมันซ้ำซากจำเจนะครับ มันด่านเดิมๆภารกิจเดิมๆนะครับมันก็เบื่อง่ายเนาะจริงเล่น PVP ก็เบื่อนะถ้าเราแพ้บ่อยๆนะครับก็ลองดูแล้วกันแล้วแต่ชอบนะถ้าคนอยากเล่นนะ แต่ผมแนะนำให้เล่น PVE ครับผมอาจจะในช่วงแรกเก็บเงินเก็บตังค์อะไรเงี้ย เข้ามาในเมืองปุ๊บนี่เจอเต็มเลยครับ โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ตกมางี้ รถนะไม่เป็นไรอะคนข้างในนี่ เจ็บหรือเปล่าครับ มีรถถังตรงนี้ด้วยคันหนึ่ง เขายิงไปหรือยังวะ เขายิงยังอุ้ยข้างหลังโอ้โหปืนกล ไงเพื่อน ยังไงเพื่อนเอ้าไม่โดน เราผมว่า ยิงเร็วไปเมื่อกี้ โอเคเขายิงไปแล้วฮะ ยิงไปแล้วเราก็ไปซ้ำเติมเขา ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหโดนครับ ขออีกนัดเพจล่างเข้าไปเลย เพื่อเรายิงไม่เข้าฮะข้างหลังมาอีกไหม เฮ้ยข้างหลังอีกแล้วเหรอ ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ อี ไม่ไหวแล้วนะมาหลอยอยู่นั่นแหละตามฮะหนีก็ต้องตามแต่ผมว่าเมื่อกี้เห็นเพื่อนเขาแวบๆน่าจะมีเพื่อนเยอะนะ นั่น นี่ไงคันนี้ใช่ไหมอ้าวไม่ใช่ลายเดียวกัน เฮ้ย Starship ยิงก่อนได้เปรียบครับ ที่เขาไม่ได้สนใจเราด้วย ยังไงอุ้ยหันมาแล้ว นี่นะฮะโอเค ผมรู้ว่า Starship อ่ะวิ่งยิงไม่ได้หรอกนะครับถ้าเขาวิ่งอยู่โอกาสยิงโดนจะน้อยมากเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่ง เราโหลดเสร็จแล้วเว้ยไม่เข้าไม่เข้าเขายิงโดนล้อ โอเคโอเคถือว่าได้กำไรครับข้างหลังไม่น่ามีอะไรมานะ เพื่อนเราโอเคเพื่อนเราอยู่ข้างหลังครับ ระวังแต่ข้างหน้าก็พอ อุ๊ยนั่นมันไอ้ปืนกล ไอ้ปืนกล เต็มเต็ม ไม่ตายแต่ก็คงไม่รอดนานหรอกอุ๊ยเขายิงเพื่อนเราแน่เลย คันนี้ก่อนแล้วกันนี่นะ อุ้ยอุ้ยยังไงยังไง เพื่อนเราอยู่ สตาร์ชิปโอเค เพื่อนเราตายซะแล้วโดน Starship ยิงแน่เลยเมื่อกี้ ถึงว่าทำไมเขาไม่ยิงผมผมเลือดเยอะกว่านะครับเขาเลยยิงคนเลือดน้อย คันนี้เขาเฮาดาวนั่นไง โหเว้ยอย่าโกงดิอย่าใช้ศพเพื่อนบังดิเอ้ยปืนกลอีกแล้ว เฮ้ยสนคันนี้ก่อนโอเคขอบใจ มา นายกวนประสาทเรามากไปแล้วเพื่อน โอเคซ่อมล้อเสร็จแล้ว อยู่นิ่งๆนะเดี๋ยวพ่อกำลังจะไปหา เด็กดื้อต้องตายครับโอเค <laughs> สใจ โคตรกวนประสาทอ่ะ คือเขาเจาะไม่เข้าหรอกแต่มันตกใจไง อยู่ดีมาปัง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 อะไรล่ะ ยังไงต่อแล้วเนี่ย รู้สึกฐานเราจะโดน cap กับฐานดีไหมเนี่ยอ๋อไม่ใช่ cap ฐานนะครับเป็นด่านนี้เป็น cap กลาง เหลือ3คันแล้วตอนนี้อยู่จุด cap 2คันเราจะไปเก็บตกงานได้ไหม อุ้ยตรงนี้มีรูตายไปหนึ่งครับ นั่น ยิงไม่ได้ครับเขาน่าจะอยู่คนละลายกับเราโหเสียดายโอเคโดนเก็บไปแล้วฮะเหลือคันเดียวน่าจะจบแล้วนะ ไม่น่ามีอะไรครับตานี้ โดนสปอตแล้วโอ้แต่อยู่ไกลโอเค GG ครับผม เอาละครับผมก็ในที่สุดนะครับความพยายามของผมก็สำเร็จนะครับได้คันนี้มาแล้ว Leopard 1A5 หรือ 1A5 นั่นเองตอนนี้เราก็จะเท่ากับ ID ที่แล้วไม่ใช่ ID ที่แล้วเซิร์ฟเวอร์ที่แล้วนะครับคือ NA ผมมีคันนี้แหละ NA ครับผมและสำหรับ Armored Warfare คลิปนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับติดตามไปได้ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ บายครับ